เฮ้ย สุดยอดไปเลย ได้มาแล้วท่านผู้ชม โอ้โห นี่ครับได้ชุดแบบง่ายๆท่านผู้ชม โอ้เล่นวันเดียวได้ชุดเลย
หากท่านกำลังมองหาเว็บขาย ID เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรไกหน้าเชล บัตรเติมเกมออนไลน์ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน 100%แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม
ฮัลโหลโจโจ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ มาอยู่กับผมป่านนท์จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วครับท่านผู้ชม เย้ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับกิจกรรมสายฟรีกันอีกแล้วครับท่านผู้ชม ก็คือกิจกรรมนี้เลยครับ 17 วันนี้นะครับ Free Fire นะครับ 2020 นะครับ show item นะครับเอา show time นะครับ ก็อันว่าผมจะมาบอกกิจกรรมนี้นะครับท่านผู้ชม ทุกกิจกรรมที่เราต้องเล่นเลยนะครับ ก็คือมีทั้งหมด 1 มี 1 มี 2 นะครับ มี 2 เอ้ยมี 1 2 นะครับ 3 นะครับ แล้วก็ 4 นะครับ อันนี้ แล้วก็มีอันที่ 5 คืออันนี้ด้วยนะครับ ก็คือผมจะบอกทุกกิจกรรมที่เราต้องทำนะที่เราต้องเล่นนะครับในกิจกรรมนี้นะครับ ก็คือเหมือนกับว่ามีกิจกรรมแจกของมากมายครับ แจกใหญ่แจกจริงนะครับ Free Fire FFCS นะครับ ก็คือเป็นการแข่งขันครั้งยิ่งใหญ่ โดยทีมตัวแทนไทย 3 ทีมนะครับ ออกไปแข่งกับต่างประเทศนะครับ เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศเรานะครับ ก็มาเริ่มจากกิจกรรมแรกเลยครับนั่นคือตัวนี้นะครับแลกชุดตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดน้องอยากได้ชุดตัวนี้นะครับ ก็คือง่ายๆครับ น้องแค่ต้องเอาโทเค็นนะครับ มาเพื่อสุ่มนะครับ ชุดตัวนี้นะครับ ซึ่งโทเค็นจะได้จากกิจกรรมนะครับ ก็คือชุดตัวนี้จะเป็นของรางวัลใหญ่นะครับ ลูกบาศก์ที่มีพลังฟื้นฟูนะครับ สูงสุดนะจะได้เป็นชุดนะครับ เป็นชุดไฮเปอร์ เอมเบอร์นะครับ ก็คือชุดไฮเปอร์เอมเบอร์นะเอมเบอร์ ไฮเปอร์เอมเบอร์นะครับท่านผู้ชมก็คือเป็นชุดผู้หญิงนะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้ชุดนะ แล้วก็ของรางวัลที่เราจะหมุนนะครับนี่ ในการหมุนก็จะมี skin ระเบิดด้วยครับท่านผู้ชม คือผมอยากได้มาก ผมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง อนาคตมาถึงแล้ว โอ้โหระเบิดอนาคตครับท่านผู้ชม คือบอกเลยว่าของดีเยอะ เยอะมากครับท่านผู้ชม เราก็จัดเลยนะครับท่านผู้ชม อย่างแรกนะครับ ก็เดี๋ยวไปเอาโทเค็นก่อนวิธีหาโทเค็นนะครับ ก็คือนี่มีกิจกรรมเข้ามานะครับในทุกๆวันนะครับ กิจกรรมนี้ก็คือเริ่มแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 8 นะครับ กิจกรรมของวันนี้ก็คือการสังหารนะครับท่านผู้ชม คือให้เราลงไปสังหารศัตรูนะครับ โดยใช้ตัวละครอะไรก็ได้นะครับ โหมดไหนก็ได้ ยกเว้นโซนฟรีสไตล์นะครับ ก็คือสังหารศัตรู5คนรับ 5 อันครับนี้ สังหารศัตรู10 คนรับ 15 อันครับ สังหารศัตรู30 คนรับ 40 อันครับท่านผู้ชมเห็นว่าได้แล้วนะครับ เมื่อได้มาแล้วเราก็เอามาสุ่มครับท่านผู้ชม นี่เลย นี่ครับผมก็มีโทเค็นอยู่ 60 อันเลยครับท่านผู้ชม คือแบบว่าเยอะมาก สุ่มทีละ10ก็ได้หรือสุ่มทีหนึ่งก็ได้ทีละ10ครับจัดไประเบิดออกมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าโอ้โหเงินเต็มครับท่านผู้ชม ปึ๊บไปรวมแท่นครับ จังหวะนี้ไปรวมแท่นครับ แล้วก็สุ่มไปครับ10อีกนี่ครับ ก็ไปรวมแท่นอีกครับท่านผู้ชม เครื่องสังเวยรวมถึง30นะครับก็น่าจะได้เป็นตัวโกนะครับคือเราจะได้เป็นตัวโกมานะครับ1อันนะครับตอนนี้ผมสุ่มไปอ๋อพลังนะครับ สุ่มถึง42แล้วท่านผู้ชมคือเหมือนกับว่าการสุ่มเนี่ยคือไม่ใช่ว่าเราสุ่มด้วยพลังเท่าไหร่แล้วเราจะได้ครับรับของรางวัลกันนี่ครับ ตึกอันแรกมาได้เป็นตัวโกคือไม่ใช่ว่าเราสุ่ม10อันแล้วเราจะได้เป็น10แต้มนะครับก็คือง่ายๆว่าเหมือนสุ่มว่าเราจะเติมพลังได้เท่าไหร่เหมือน คือกิจกรรมปีศาจที่ว่าเห็นปะผู้ชายที่ถือเคียวที่ผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วนะครับประมาณนั้นคือถ้าเราโชคดีเราสุ่ม10ครั้ง10ครั้งเนี่ยเราได้เต็มเต็ม90เนี่ยคือเรารับเต็มๆครับคุณผู้ชมตัวไดมอนด์มาออกใบหนึ่ง เยี่ยมท่านผู้ชมได้อะไร เท่าไหร่บวก14โอ้โหน้อยเกิน ไปครับท่านผู้ชมหนึ่งทีครับจังหวะนี้ บวกเท่าไหร่ บวก21ครับท่านผู้ชมอีกนิดเดียวโอ้โห อีกแค่10ครั้งครับรับได้ของครับได้ของมาครับจังหวะนี้โอ้โหแท่นสีแดงครับได้สเก็ตบอร์ดโอ้ยสวยงามคุณผู้ชม จัดไป นี่ครับดีงามพระราม8ครับจัดไป1อันครับจังหวะนี้77เอ้ยถึง90ปะเนี่ย90ท่านผู้ชม เอ้าเอาได้ตัว อ๋อรางวัลใหญ่คือต้องเท่าไหร่ ได้90เลยได้ตัวคือรางวัลใหญ่ต้องหมุนเท่าไหร่100อะครับรางวัลใหญ่ต้อง100ท่านผู้ชม เอาได้เลยอ่ะ90อ๋อได้เลยครับท่านผู้ชม เฮ้ยสุดยอดไปเลยได้มาแล้วท่านผู้ชมโอ้โห นี่ครับได้ชุดแบบง่ายๆท่านผู้ชม โอ้เล่นวันเดียวได้ชุดเลย เฮ้ย ง่ายเกินท่านผู้ชมแบบโอ้โหวันเดียวได้ครับท่านผู้ชม เอาไงครับท่านผู้ชมกิจกรรมนี้เราก็ได้ไปแล้วนะไปดูกิจกรรมถัดไปครับลูกบาศก์ท่านผู้ชมนี่ กิจกรรมด้านนี้จะเป็นกิจกรรมทายผลการแข่งขันนะครับในแต่ละแมปนะครับก็คือเมื่อเรานั่งดูไลฟ์สดนะครับ live stream นะครับของการแข่งขันนะครับคือเนี่ยหนึ่งเลยนะครับในช่วงเวลากิจกรรมทายผู้แพ้ผู้ชนะระหว่างการแข่งขันนะครับ2ในแต่ละแมปจะมีระยะเวลากำหนดในการ ทายนะครับเฉพาะ นั้นรีบทายนะครับเพราะฉะนั้นรีบทายก็คือง่ายๆว่าในขณะที่เขากำลังเริ่มแมปการแข่งอยู่อะเราต้องทายนะว่าทีมไหนจะชนะทีมไหนจะแพ้เดี๋ยวเขาจะขึ้นรูปมานะว่าเป็นทีมไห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 นนะครับให้เราเชียร์ทีมที่เราคิดว่าเขาจะชนะนะครับแล้วเราเพื่อเราทายถูกใช่ไหมครับแมปที่1เราก็จะได้ของรางวัลเป็นของสะสมเป็นโทเค็นนี้นะเอาไปแลกของนะครับนี่ครับ ในแมปที่2ก็จะเป็นของรางวัลนี้เหมือนเดิมนะครับแป๊บนึงครับน้อง ใน map ที่3ก็เป็นของเดิมครับนี่ map 4 map 5นะครับก็จะได้เป็นเหมือนเดิมนะครับก็คือจะได้โทเค็นนี้เอาไว้แลกของนะท่านผู้ชมก็คือจะเริ่มทายผลได้ในวันที่แข่งขันเท่านั้นนะครับแล้วก็กิจกรรมที่2ก็คือนี่เชียร์ทีมโปรลีกนะครับซึ่งกิจกรรมนี้ก็คือเหมือนกับว่าให้เราร่วมเชียร์สิทธิ์รายวันคงเหลือนะก็คือในวันที่แข่งขันนะครับเราจะมีสิทธิ์ในการเชียร์นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเราจะได้กี่สิทธิ์นะครับในวันนั้นๆผมจะมาทำคลิปอีกทีนะครับและเราก็เลือกเชียร์ว่าเราจะเชียร์ทีมไหนนะครับเราจะขึ้นมาขึ้นเป็นรูปทีมนะครับของแต่ละทีมนะครับเป็นโลโก้ขึ้นมาให้เราเชียร์นะครับ แล้วเมื่อเราเชียร์ครบนะครับนี่ยอดเชียร์ทั้งหมดรวมกันนะครับเราก็จะได้เป็นของรางวัลตามนี้นะครับนี่เห็นเปล่า ก็จะมีของรางวัลให้เราเลือกอีกนะครับมากมายครับโหบอกเลยว่าแจกหนักแจกจริงแจกเยอะครับกิจกรรมนี้นี่ GM แจกเยอะจริงๆนะครับท่านผู้ชมแล้วก็กิจกรรมชมไลฟ์สดนะครับก็คือ กิจกรรมนี้นะครับให้เราดูไลฟ์สดนะครับนี่ในช่วงเวลากิจกรรมนะครับรับชมถ่ายทอดสดในการแข่งขันในที่หน้า นี้เพื่อรับรางวัลนะก็คือง่ายๆว่าในช่วงเวลากิจกรรมที่เขากำลังแข่งขันกันอยู่อ่ะให้เราเปิดหน้านี้ครับเพื่อดูไลฟ์สดในการแข่งขันนะดูจากหน้านี้ถ้าเราดูครบ5ทีเราก็จะได้รางวัลนะครับเป็นกล่องแรกนะครับดูครบ4ทีได้กล่องที่2ดูครบ15ทีได้กล่องที่3นะครับก็จะได้ของรางวัลตามลำดับนะครับตามกล่องนะครับจากการดูนะครับผู้ชมคือง่ายๆเลยแค่วันที่เขาเริ่มแข่งนะครับถามว่าการแข่งจะมีขึ้นในวันไหนนะครับก็ อันนี้แหละที่พี่ยังไม่รู้ <laughs> ขอโทษจริงๆนะครับพี่ยังไม่รู้เขาแข่งวันไหนพี่ก็เดี๋ยวไว้ถ้าเกิดพี่มีข้อมูลแล้วพี่จะมาทำคลิปบอกอีกทีนะท่านผู้ชมหน่อยมีอะไรแดงๆขึ้นเหมือนต้องการให้ผมรับอะไรสักอย่างหนึ่ง อ๋อแต่ผมรับไปหมดแล้วท่านผู้ชมก็คือคลิปกิจกรรมก็จะมีมาราวๆนี้นะครับแต่ว่าที่เราได้อย่างแรกเลยคือชุดนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ครั้งเดียวได้ครับท่านผู้ชมก็ไม่อยากจะคุยครับคือแบบว่าพูดเยอะเดี๋ยวปวดฟันนะครับท่านผู้ชม นี่ครับไหนไหนไหน ไหนเอ่ยอ้าว นี่ครับชุดนี้ครับนี่ครับชุดก็ได้โอ้ยสวยเฮ้ยเอาเรื่องท่านผู้ชม เอาดีครับแขนข้างหนึ่งเป็นไฟฟ้าท่านผู้ชมสวยนะสวยนะสวยอยู่ใส่ทั้งชุดเป็นไงครับเป็นไง ส่วนหน้านี้คือทุกคนก็คงจะได้นะล็อกอินได้นะครับเนี่ยเชียร์ทีมไทยนะครับโอ้โหแบบ เฮ้ยได้อยู่นะครับชุดสวยท่านผู้ชมเฮ้ยกางเกงผมชอบกางเกงนะ ดูดิกางเกงสวยเอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ กางเกงตัวนี้นะครับก็สวยดีกางเกงเนี่ยไปใส่กับชุด ใส่กับชุดอื่นแล้วเข้าอยู่นะกางเกง ได้ครับกางเกงได้อยู่นะ ผมชอบกางเกงนะ ดูดิเป็นกางเกงเอวสูงนะครับ แล้วก็จะแจงเรื่องดราม่าเรื่องหนึ่งนะที่คนทุกคนแบบดราม่ากันใหญ่เลยครับว่าเอ้ย พี่ครับ อันนี้เอาเข้ามาขายได้อย่างไรนะครับที่เขาดราม่า GM กันนะพี่จริงๆพี่อัดคลิปพูดไปรอบนึงแล้วแต่พอดีว่า คลิปพี่ตัด ด้วยเหตุผลบางอย่างนะพี่ก็จะมาพูดนะแจงให้ฟังกันนะครับคุณผู้ชมก็คือเรื่องชุดเนี้ย นี่ครับ sport jacket นะครับก็คือแบบว่าที่มีคนดราม่ากันว่าเฮ้ยพี่ครับเขาเอามาขายได้ไงครับในเมื่อมันเป็นของ rare คือมันไม่มีใครบอกว่าเป็นของ rare นะครับท่านผู้ชมคือต้องบอกก่อนเลยว่ามันไม่ใช่ของ rare นะครับมันเป็นเสื้อย้อมสีตัวหนึ่งนะครับที่เข้ามาขายนะครับซึ่งตอนนั้นมีการแบบว่าร่วมมือกับ ASUS นะครับในการขายนะครับแล้วพอ เวลาผ่านไปเงี้ยมันก็ผ่านไปแล้วก็เลยว่าหมดสัญญาแล้ว GM ก็เลยไม่ได้เอาเข้ามาขายอีกนะเพราะว่าตอนนั้นคิดว่าไม่มีใครเรียกร้องหรือไม่มีใครต้องการนะครับส่วนใหญ่ของที่เอาเข้ามานะครับแต่ละอย่างนะครับจะเป็นของที่ถูกเรียกร้องโดย FC เอ้ยโดยผู้เล่นนะครับเองนะครับที่เรียกร้องอยากให้มีเข้ามาขายนะครับส่วนชุดนี้มาเป็นประเด็นดังขึ้นก็ตอนที่ผู้เล่นที่ว่ามีชื่อเสียงนะครับอย่าง RUOK นะครับเอาไปใส่นะครับซึ่งก็เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากนะครับเขาใส่ชุดอะไรคนก็มองว่าเป็นของดีของแรของที่อยากได้นะครับและส่วนใหญ่เขาจะหาชุดที่ว่าคนจะไม่ค่อยใส่กันไม่ค่อยมีนะครับมาใส่นะครับเพื่อเป็นจุดเด่นในตัวเขานะครับและคนก็มักจะไปใส่ตามนะครับท่านผู้ชมก็คือง่ายๆว่าพอ RUOK ไปใส่ก็เริ่มมีเว็บมีช่องมีอะไรเอามาทำนะครับว่าเฮ้ยเนี่ยชุดนี้หายากนะไม่มีแล้วนะถ้าใครอยากได้ต้องเสียโค้ดนะต้องซื้อโค้ดนะ 12,000 งี้ 13,000 อย่างนี้นะครับ ซึ่งมันมีราคาแพงมากทั้งที่ชุดมันไม่มีราคาแพงอย่างนั้นจริงๆนะครับ GM ก็เลยว่าเห็นว่าเฮ้ย มันเป็นช่องทางการตลาดให้คนที่คิดจะแบบว่าเอ้ยมาหาผลประโยชน์ในตรงนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็เลยแบบว่า เห็นว่าคนเรียกร้องอยากได้กันเยอะนะครับคน GM ก็ไม่อยากให้แบบว่าหลายๆคนนะครับโดนหลอกนะเพราะบางคนอ่ะซื้อโค้ดราคาหมื่นกว่าจริงได้จริงก็ดีไปครับบางคนซื้อแล้วมันไม่ได้ครับผู้ชม เขาก็จะเสียใจแล้วก็โดนโกงโดนเกรียนกันไปเยอะนะครับคือมีคนไปร้องกับ GM เยอะมากนะครับเรื่องที่ว่าโดนเกรียนเพราะว่าไปซื้อโค้ดรหัสเกมรหัสที่ว่ามีชุดนี้นะครับ GM ก็เลยตัดปัญหาโดยการเอาชุดนี้เข้ามาขายอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งก็เกิดเป็นดราม่าแน่นอนครับว่าคนบอกว่าเอ้ยมันแพงนะพี่มันเอามาเข้ามาขายได้ไง จะบอกว่าไม่มีใครบอกว่ามันแพงนะครับเหตุผลที่มันแพงและไม่มีใครบอกว่าเป็นของ rare ครับเหตุผลที่มันแพงที่มันเป็นของ rare เนื่องจากว่าตัวพวกน้องเองนะครับคิดว่ามันแพงและคิดว่ามัน rare นะครับเนื่องจากว่าเห็นคนดังใส่นะครับเอาจริงถ้าเกิดคนดังใส่ชุดนี้ขึ้นมามันก็จะกลายเป็นของ rare ครับคือง่ายๆว่าคนดังใส่อะไรก็ rare ครับท่านผู้ชมของที่ rare จริงอย่างที่ GM บอกนะก็คือไม่มีกลับเข้ามาขายแล้วแน่นอนนั่นก็คือโปลิงครับท่านผู้ชม ก็คือคู่หูของพี่นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าใครพลาดไปก็เสียใจด้วยนะครับเพราะมันไม่มีกลับเข้ามาขายแล้วโปลิงเนี่ยเห็นปะ ถ้าใครมีซึ่ง skill มันโกงมากท่านผู้ชมคือบอกเลยว่ามัน rare จริงครับแล้วมันจะไม่เข้ามาขายแล้ว ซึ่งถามว่าชุดพี่มีไหมครับพี่ได้แต่ชุดผู้หญิงอะพี่ไม่ได้ชุดผู้ชายจริงๆพี่ได้นะกิจกรรมเนี่ยพี่จัดไว้เหมือนกันครับนี่ ผ้าปิดปากคือทั้งชุดอะพี่ชอบอยู่อย่างเดียวตอนเนี้ยในชุดนี้นะครับ ที่เห็นพี่ใส่บ่อยเลยคือผ้าปิดปากนะครับเพราะว่า มันมีโลโก้ของแร็กนาร็อกก็มีดอกไม้นะพี่ชอบผ้าปิดปากนะพี่ก็เลยใส่ผ้าปิดปากนี้มาตลอดเลยก็เข้าใจตรงกันนะครับว่า rare จริงๆอ่ะมีแค่ชุดนี้นะครับชุดนี้นะครับกับโปลิงนะครับนี่คือ rare นะครับท่านผู้ชม บอกเลยว่าณตอนนี้ณจุดนี้คือสิ่งที่ rare ที่สุดนะครับ ชุดนั้นไม่ได้ rare นะครับท่านผู้ชมส่วนกิจกรรมนี้ก็พี่ทำไปแล้วแต่ว่าคลิปมันตัดเดี๋ยวไว้พี่ไปว่ากันทีหลังแล้วกันนะครับก็ว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวไปขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูและขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันนะครับไปแล้วบ๊ายบาย จริงๆผมควรจะลาด้วยชุดนู้นนะ ผมควรจะลาด้วยชุดใหม่ที่ผมได้มาทำไมผมลาด้วยชุดนี้เนี่ย แป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชม ผมมีธรรมเนียมอยู่ครับถ้าผมจะลาท่านผู้ชมนะผมจะต้องลาด้วยชุดที่ผมได้มาใหม่นะครับ เพื่อให้มันเข้ากับกิจกรรมนะครับโอเคครับชุดนี้มา เอาใหม่ครับเต้นใหม่ลานะครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย